สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านโวยคนรักหมาขวางปศุสัตว์ยิงยาสลบหลังรุมกัดสาวลั่นรักมากก็เอาไปเลี้ยงเองจากกรณีนางสาวอุทุมพรหวังชนะถูกสุนัขราว สี่ถึงห้า ตัวรุมกัดขณะขับรถจักรยานยนต์ไปตามถนนในหมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อซื้อนมให้หลานในช่วงเวลาพลบค่ำโดยหมาวิ่งตัดหน้ารถทำให้รถจักรยานยนต์ล้มลงจนฟันหน้าหักสองซี่จากนั้นหมาอีก สี่ถึงห้า ตัวได้เข้ามารุมกัดจนเป็นบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งทั่วร่างกายหลังเกิดเหตุได้แจ้งความลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานที่สภ.กบินบุรีโดยที่เจ้าของสุนัขปฏิเสธการรับผิดชอบอ้างว่าไม่ใช่สุนัขของตนเองแค่ให้อาหารกินเท่านั้นความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน นายวรากร จิตหลัง ปศุสัตว์จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยปศุสัตว์อำเภอกบินบุรี นายชัยวัฒน์ ช่วงชัย ผอ.กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลกบิน ลงพื้นที่ตรวจสอบกลุ่มสุนัขหน้าบ้านหลังดังกล่าว เพื่อจะยิงยาสลบ จับไปขังไว้ รอดูอาการโรคพิษสุนัขบ้า และทำหมันให้กับสุนัขเพศเมีย ทางเข้าของหมู่บ้านไม่อยู่ และไม่มีใครออกมาแสดงตัวเป็นเจ้าของเจ้าหน้าที่จึงเตรียมยาสลบและอุปกรณ์จับสุนัข แต่ปรากฏว่าขณะเจ้าหน้าที่วางแผนที่จะยิงยาสลบสุนัข ได้มีกลุ่มคนรักสุนัขเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ ว่าการที่จะจับสุนัขไปในครั้งนี้ มีสถานที่รองรับสุนัขหรือไม่ และสถานที่นั้นมีคนดูแลดีหรือไม่ หากไม่มีสถานที่หรือคนดูแล ก็จะไม่ยอมให้นำสุนัขพวกนี้ออกจากพื้นที่โดยเด็ดขาดอย่างไรก็ตาม มีชาวบ้านที่อยู่ในละแวกดังกล่าว ออกมาสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่จับสุนัขกลุ่มนี้ออกไป โดยนายอเนกชัยฤทธิ์ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกดังกล่าวระบุว่า เคยถูกกลุ่มสุนัขกลุ่มนี้วิ่งไล่กัด ได้ไปฉีดยาพิษสุนัขบ้ามาสองครั้งแล้ว ไม่มีใครรับว่าเป็นเจ้าของ มีแต่คนบอกว่ารักสัตว์ ให้อาหารสุนัขกลุ่มนี้กิน ถ้ารักสุนัขกลุ่มนี้จริง ก็เอาไปเลี้ยงที่บ้าน อย่าให้เที่ยวกัดคนอื่น แล้วไม่มีความรับผิดชอบใครรักสุนัขก็เอาไปเลี้ยงที่บ้านเลย ไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องก็ออกมาต่อต้าน และคัดค้านมันไม่ยุติธรรม ทั้งนี้มีรายงานว่าในที่สุดทางกลุ่มของคนรักสุนัขได้บอกให้เจ้าหน้าที่จับสุนัขที่มีอยู่ เอาไปไว้ในการดูแลของตนที่บ้าน โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลายิงยาสลบ สิบห้า นาที จึงจับสุนัขได้ทั้งหมด มอบให้คนที่จะดูแลสุนัขกลุ่มนี้ไปไว้ที่บ้าน ขณะที่นางสาวอุทุมพร ผู้ที่ถูกสุนัขรุมกัดกล่าวว่า ดีใจที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาพาสุนัขพวกนี้ออกจากพื้นที่ เพราะไม่รู้ว่าวันไหนจะก่อเหตุกัดคนที่สัญจรผ่านไปมาอีก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณค่ะ